สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง EduYoung Thailand วันนี้บรรยากาศในบริสเบนค่ะ อึมครึมนิดหน่อย ฝนตกเล็กน้อยนะคะ ว่าจะพาไปทานเครปในตลาดค่ะ แต่ว่าเดินไม่ได้ ก็เลยเปลี่ยน topic เล็กๆ น้อยๆนะคะ ให้มาเป็นการฝึกภาษาอังกฤษด้วยกันดีกว่าค่ะ เพราะเพื่อนๆ หลายๆ คนคงทราบแล้วเนาะว่าตอนนี้ภาษาอังกฤษจำเป็นกับการขอวีซ่านักเรียนเพื่อมาเรียนต่อในประเทศออสเตรเลียยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เราอ่ะก็ควรจะมีคำศัพท์บ้างในคลังนิดๆหน่อยๆเนาะสำหรับเราอย่างเช่น การไปทานข้าว การซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต การขึ้นรถบัสหรือว่าแม้กระทั่งการพูดคุยกับเพื่อนทั่วๆไปเนาะซึ่งวันนี้นะคะ เราจะชวนเพื่อนๆชาวเอดูยังมาลองทดสอบภาษาของเราว่าเวลาเราพูดไปแล้ว ฝรั่งที่นี่จะเข้าใจเราไหมฝรั่งที่นี่จะคิดยังไงกับสิ่งที่เราออกเสียงไปนะคะ โดยให้พี่ Google เป็นคนช่วยเรานั่นเองค่ะ โดยส่วนตัวนะคะ พี่ชมวิวชอบการ voice typing มาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ อย่าง Lazy Sunday ตื่นเช้ามาปุ๊บอยากคุยกับเพื่อนแต่ว่าพิมพ์ไม่ไหวค่ะ เราก็จะใช้เป็นการแบบอัดเสียงแล้วก็ส่ง เพื่อที่จะให้เขาแปลงนะคะ จากคำพูดของเราเป็นตัวอักษรแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนั่นเองค่ะ ซึ่งบางครั้งนะคะ เราก็จะใช้พี่ Google ค่ะ ในการ voice typing นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Docs หรือแม้แต่การค้นหาข้อมูลต่างๆใน Google นะคะ ซึ่งเขาก็จะ transcribe ค่ะ จากสิ่งที่เราพูดลงไปเนี่ยนะคะ กลายเป็น text ออกมา ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องพิมพ์เลยค่ะ ช่วยลดเวลาได้มาก ๆ เลย และวันนี้นะคะ พี่ชูวิวนะคะจะพาชาวเอดูยังค่ะ ไปทดสอบกันว่าพี่ Google จะเข้าใจในสิ่งที่เราพูดไหม ถ้าเกิดว่าสำเนียงเราไม่ได้ดี แต่เราอ่านออกเสียงถูกต้องเขาจะเข้าใจเราหรือเปล่า เราจะจำลองสถานการณ์ว่าเราเข้าไปสั่งเครื่องดื่มในร้านกาแฟกันค่ะ สำเนียงไทยไปเลย Can I have a small flat white, please? ก็ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะคะ สิ่งที่เราขาดไปก็จะเป็น flat white นะคะ ซึ่ง flat ตัว L ขาดไปเนาะ เราอาจจะต้องเพิ่มอีกนิดนึงเป็นเสียงตัว L sound เข้าไปตรง F นะคะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาเพิ่มตัว L กันดูนะคะ ตรง flat Can I have a small flat white, please? ต้องแล้วเก่งมากจิมจอดงั้นเราลองมาเพิ่มสำเนียง accent แบบฝรั่งกันเข้าไปนิดนึงนะคะ Can I have a small flat white, please? ได้แล้วค่ะ แค่นี้เอง นิดนึง เพิ่มนิดเดียวเองค่ะ สถานการณ์ต่อไปคือการขึ้นบัสค่ะ โดยที่เราจะถามเขาว่าเราสามารถขึ้นบัสคันไหนเพื่อที่จะไป Brisbane City ได้บ้างนะคะ Which bus should I take to Brisbane City, please? ถ้าเป็นอย่างนี้เสียงที่เราขาดไปคือเสียง ch ตรง which นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเสียง ch นิดนึงตรง which นะคะ Which bus should I take to Brisbane City, please?
ถูกต้องแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้ก็ได้แล้วนะคะ แต่ว่าเราลองมาฝึกสำเนียงของฝรั่งดูบ้างนะคะ เพื่อที่เราจะได้พัฒนาทักษะการออกเสียงของเราให้มันดีขึ้นค่ะ Which bus should I take to Brisbane City, please? ถูกต้องเลยค่ะ ค่ะ เรามาถึงสถานการณ์สุดท้ายแล้วนะคะ ที่พี่ชมพูคิดว่าน้องๆ จะต้องได้ใช้แน่นอนตอนที่มาเรียนที่นี่นะคะ ก็คือสถานการณ์ที่อยู่ในโรงเรียนนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาลองเริ่ม accent ภาษาไทยกันก่อนนะคะ Can I email you a copy of this file? ผิดนิดนึงค่ะคำว่า file เป็น flight นะคะ ความหมายเปลี่ยนไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองอ่านออกเสียงตัวคำว่า file ให้ถูกต้องกันก่อนนะคะ Can I email you a copy of this file? ถูกต้องแล้วค่ะ ตอนนี้น้องๆ เริ่มจับทางกันถูกแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองใส่ accent จริงๆ ให้มันดู professional มากขึ้นค่ะ Can I email you a copy of this file? Perfect. จากคลิปวันนี้นะคะ ทุกคนคงเห็นแล้วว่าสำเนียงไม่ได้เป็นเรื่องที่สำคัญเลยนะคะ เพราะแม้แต่เจ้าของภาษาเองเขาก็จะมีสำเนียง British American หรือแม้กระทั่ง Aussie หรือใดๆก็ตามที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญคือการออกเสียงหรือ pronunciation ของเรานั่นเองค่ะ ที่จะทำให้ผู้รับสารได้ฟังได้ยินและตีความได้อย่างถูกต้องค่ะพี่ชมก็แนะนำให้ทุกคนค่ะ ลองไปพูดคุยกับพี่ Google ดูนะคะ เพื่อที่จะได้ทราบค่ะ ว่าการอ่านออกเสียงของเราถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็เป็นการฝึกภาษาฝึกทักษะการออกเสียงไปในตัวด้วยนะคะ ส่วนใครที่สนใจมาเรียนที่ออสเตรเลียนะคะ อย่าลืมติดต่อพี่ๆ EduYoung Thailand นะคะสำหรับวันนี้พี่ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
EduYoung Thailand, your gateway to study in Australia.